ได้เวลาลงงานแล้วพี่น้องเอ้ย ตามวิถีคนทำงานเนาะครับ เนี่ยแหละครับ หน้างานแล้วก็จะประมาณนี้ <laughs> เนี่ยแหละครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา หน้างาน โอ้ เพื่อนกำลังลาดแผงปูนอยู่ครับ กำลังลาดแผงปูนอยู่ เนี่ยแหละ เราก็ลงมาถึงหน้างานแล้วเนาะ เนี่ยแหละครับ ทางนั้นก็ราดน้ำราดหยังอยู่ ทางนี้ ทางนี้ ทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ โอ้ ประมาณนี้ก็ดีเนาะ เนาะ หนึ่ง สอง สามช่อง ว่ามันน่าจะสามช่อง กะสามคน ช่างสามคน บนล่างเลย เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่งทางนี้เด้อ เบิ่งหน้างานก่อน <laughs> ทำงานเรื่อยๆ เนี่ยแหละครับ เด็กๆ กลับบ้านก็ยังบ่ทันลงมา ตามมาทีหลัง แต่ทางนี้ <laughs> หดน้ำก่อน เครื่องทุ่นแรง มีเครื่องทุ่นแรง ยอดเลยทางนี้พี่น้อง หลายเติบเลยครับ ช่างสามคน กรรมกรสองมานี่ <laughs> เหมือนเดิม หน้าที่เก่าหน้าที่เดิม อ้าว เนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย ที่ฉาบวานนี่ โอ้ โอเคอยู่ เนียบอยู่ ฝีมือเนียบอยู่ โอ้ หน้างานโอเคอยู่ สมบูรณ์ งามงามงาม ยอดอยู่ นี่ เนี่ยแหละครับ ฝีมือของทีมงานเฮา ช่างสาม กรรมกรสอง วานนี่ เนื้องานก็ โอ้ ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แถบนี้ นี่แหละครับ เท่ากับบ้านสองชั้นเด้อนี่ โอ้ เนี่ย นี่แหละ เนี่ย งามอยู่ โอเค ฝีมือโอเคอยู่ เนียบ ถ้ารุ่นนี้นะคือบ่ต้องสกิม รุ่นนี้นะ เนียบเลยรุ่นนี้ ถ้าว่าบ่งามปานใดต้องได้สกิมให้ลูกค้าเด้อครับนี่ แต่อันนี้โอเคอยู่ บ่ได้สกิมย้อนดอกบัดนี้ งามงาม เบิ่งหลักการเฮาก็ โอ้ เนียบเลย เนียบเนียบ <laughs> คือว่าแหล้วเนาะ เฮาเฮ็ดเองทำเอง เฮาต้องกำหนดได้ว่างามหรือบ่งาม ถ้าว่าบ่นั่นก็คืองานเฮาก็บ่นั่นปานใด คือเฮาจัดสรรได้ ฝีมือเฮากฎเกณฑ์ได้ คือมีกฎมีเกณฑ์ มีระยะเนาะ การทำงาน ไม่มีคำว่าจกตาเด้อครับนี่ คักปานหยังเลยครับ แต่ฝั่งนี้ไว้รอ ช่วงนี้ไว้รอฉาบพร้อมกับปูกระเบื้องระเบียงนะครับเนาะ ยังระเขะระขะอยู่เด้อเนี่ย งานโอเคอยู่ ออกมาแบบสวยหรูอยู่ เนียบ ประมาณนี้ก็โอเคเลยครับ ใกล้สิแล้วแล้วบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ คักอยู่ เบิ่งเลาะๆ เบิ่งเนาะ พาพี่พาน้องเฮาเลาะๆ เบิ่งก่อนครับเนี่ย เนื้องานก็จะประมาณนี้ สวย เอาเด้อ พนักงานเฮาครับ ลูกน้องหรือว่าเด็กๆ เฮากำลังเตรียมตัวขยับไม้กระดานไปสิขึ้นปูนฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็เลย หันมาอีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องวันนี้ จากหน้างานลงมาชายทะเลเลย น้ำกระทบฝั่งบึมบัมบึมบัมเลย <laughs> โอเคอยู่ เพราะเพิ่นมีฮอดนั้นเด้อครับ คักปานหยังเลย เห็นบ่ คักคักคักครับ สุดยอดฝั่งนี้ ถ้าฮ้อนๆ ก็ลงมาเล่นทะเลก็ได้นี่ <laughs> ฉาบปูนฮ้อนๆ กระโดดทะเลก็ได้เด้อครับ ตอนแลงๆ มาก็เด็กๆ เขาเจ้าเลิกงานแล้วเขาเจ้าก็ลงไปเก็บปู เก็บกุ้ง เก็บหอย โอ้ เมื่อคืนนี่ฉาบปูนอยู่ มีเด็กๆ ทีมงานเพิ่นลงไปเก็บปูม้าพี่น้องเอ้ย มาใส่ตำนั่นเมื่อคืนนี่ ตำแตงทะเล <laughs> ปูม้ากุ้ง โอ้ คักขนาดเมื่อคืนนี่เลย อันนี้คือกันแล้วนี่ คักขนาดเลย บรรยากาศ น้ำอาจจะลงค่ำๆ พุ้นแหละ เย็นๆ พุ้นแหละ น้ำลงประมาณจัก 5 โมง 6 โมงพอดีเลย เด็กๆ ก็เลิกงานก็พอดีลงไปหาปูหาหอย ปูในส่วนมากปูกับกุ้ง ปูกับกุ้งหลาย อ่ะ หันมาทางนี้พี่น้อง เดินเลาะก่อน เดี๋ยวเตรียมงานก่อนเนาะครับ นี่แหละ โอเคอยู่ ยังดีที่ว่ามีฮ่มอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้มีฮ่มอยู่แล้ว แต่ช่วงแรกๆ บ่มีฮ่ม โอ้ย เมื่อยจ้ะ เมื่อยอย่างใหญ่เลยช่วงแรกๆ บ่มีฮ่มอยู่ เนี่ย ฝั่งเหลืออีกสองฝั่งเนาะ ที่เราต้องฉาบ เหลืออีกสองฝั่ง ฉาบไปแล้ว ด้านหน้ากับด้านข้างเนาะ เหลืออีกด้านหลังกับด้านข้างอีก อีกหลังหนึ่งยังคาอยู่ <laughs> รอก่อนพี่น้องเอ้ย ขอปิดงานตรงนี้ออกไปเรื่อยๆ ถ้าทำทีเดียวก็บ่ได้ ต้องปิดงานออกไป นี่ฝั่งนี้ ไอ้อ้วนกำลังราดน้ำอยู่ ว่าจะเอาให้เสร็จเลยฝั่งข้างหลังมันนี่ คักปานหยังเด้อทีมงานเฮา ทำงานไปเปิดเพลงฟังไปพร้อมเด้อ เนี่ย เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย คักอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง เอาเลย โอ้ ใช้แรงงานเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ ใช้เงินหมดแล้ว เมื่อปีใหม่ใช้เงินเบิดบัดนี้ โอ้ย มาแบกปูนก่อนบัดนี้ บ่หนักปานใดเด้เนาะ 50 กิโล จิบๆ โอ้ย คักๆ อ้วน อ้าย ลุยเหมือนเดิม เอ้า แต่ละคน โอ้ หมอนี่หนักขนาดเลยหมอนี่ สุดยอด ยกนำบ่ได้เด้อนี่ ต้องลงไปอยู่ที่ต่ำ ต้องลงอยู่ที่ต่ำ ไอ้อ้วนมันแข็งแรงเว้ย เอ้า แข็งแรงบ่แข็งแรง ลุยคือเก่า ไผบอกให้พากันใช้เงินหลาย <laughs> ใช้เงินบ่หลาย ต้องทำงานเด้อ ใช้แรงงานเป็นพิเศษเด้อมื้อนี้ เอ้า เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาว่า ดีกว่าลักซกจกห่อ ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยันเขาว่า แต่ขยันสร้างเรื่อง ขยันสร้างหนี้บ่ได้เด้อ โอ้ ตายเมื่อยแล้ว ขาต่ำกันเลยอ้วนเอ้ย ชิวๆ ในการ เอากระบะจักลูก สี่หรือห้า
ตัวนี้สาม ตัวนั้นห้า
ตัวนั้นห้า ต้นได้ใส่ละสาม อ่ะ คนละลูก เฮาบ่ออก แบกปูนแล้ว แล้ว คนแล้วพี่น้องเอ้ย ผสมละ เอ้า เนี่ย ใส่อีกถังหนึ่งพอบ่กล้าว่า ใส่อีกถังหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันสิแล้วเกิน เออ นี่แหละ การผสมเด้อ รุ่นนี้บ่ได้ใช้โม่
ใช้แต่ขี้โม่
ใช้แต่ขี้โม่บ่ ใช้โม่ขนย้ายยาก จากกรุงเทพฯมาประจวบมัน โอ้ย สัญจรยากพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้ซื้อโม่เลย เอานี่ก่อน ถ้ากลับเข้าสู่พื้นที่ของเฮาจั่งซื้อ พอยังตัวนี้ ทางนั้นก็กำลังใส่น้ำอยู่ โอ้ ข้างบนก็ยังอันนั่นอยู่ ยังหดน้ำอยู่ อิฐมวลเบาเด้อครับ ต้องหดน้ำหลายๆ ขนาดหดหลายๆก็ยัง โอ้ย ยากพี่น้อง อิฐมวลเบานะ มันบ่ได้คืออิฐนะเฮาเด้ บ่ได้คืออิฐแดงหรือว่าอิฐบล็อกเด้ อิฐมวลเบาเลย ใส่น้ำหลายปานใดมันก็แห้งไวๆ นี่ เบิ่งเอานี่ อันเนี้ยกำลังทยอยผสม มาแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาเด้ ทีมงานคุณภาพเด้นี่ แก้วคนสร้างบ้านพี่น้องเอ้ย นี่ เนี่ย เบิ่งแน่นี่ ได้แล้ว เริ่มได้แล้วทางนี้ โอเคแล้ว สับอีกจักนิดหน่อยก็ได้แล้วเนี่ย กำลังแตกแล้ว <laughs> ว้าว ม่วนนะพี่น้องเด้อ มีทั้งเพลงพร้อม ทั้งเต้น ทั้งดองเข้า ไอ้อ้วนมันเฮ็ดแล้ว เห็นว่ามันเต้นรำวงให้เบิ่งแล้วนะ เออ มีหมดได้นี่ อ่ะ เบิ่งยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปยาวๆเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าผสมปูน ฟังเพลงไปนำเด้อ ใครก็ดี อ่ะ ทั้งเบิ่งไปทั้งฟังไป เดี๋ยวเติมน้ำให้เขาก่อน เติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อน ไอ้อ้วนต้องการน้ำเยอะเลย โอ้ ตาย ตาย เกือบล้มบนเลย เออ ซับไปสิลวน เป็นหยัง มันเงี่ยงบ่
บ่ มันสิต่ำกัน
อ๋อ พอบ่ พอก็พอแล้ว พอก็พอแล้ว ได้มาพบพา ซี่เลยเฮ็ดงาน ถ้าเมื่อยแฮงเฮ็ดเมื่อยแฮงเมื่อยพี่น้องเอ้ย ใครแน่แต่ฟังเพลงไป เดี๋ยวจักหน่อยอ้วนมันก็เต้นระบำรำวงให้เบิ่งเลยเนี่ย แต่เบิ่งโลด ไปเบิ่งเด้อ ไอ้อ้วนมันเต้นรำวงให้ เอ้า เสียงหยัง เอ้า เนี่ย เร่งน้ำพี่น้องเอ้ย ปานน้ำออกแก้งแล้วบัดนี้ <laughs> ทางนี้ปานน้ำออกแก้งแล้วพี่ เอ้า ไปดีว่าไปเด้ เอาไปถึงพื้นเด้อ เออ นี่แหละ
มันยังสะตอน
จักแล้ว จักเสียงหยังเขาเจ้าทางพวกของเขา
เนี่ย ผมว่าเห็นบอกว่า เออ มันไม่ได้คนยาก ดูแล้ว
บอกก็อย่าเด้อ ไอ้เวลานั้นก็ตักมาใส่นี่ เฮ้ย มีการติเสียมติจกอีก
นี่เอาลงไปก่อนเด้อ
เออ
เอาใส่กัน
เออ วรมัน
ใส่ไหม
ใส่เลยบ่ โอ้ย ได้การเลย อ้วนนะ สาวเครื่องตรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้ บ้านไกลได้มาพบ เอาอ้วน มาฟาดแฮงๆ สิ เออ ปิดเลยวะ ว่ามาคนฮอดพื้นนะ สับต้องสับฮอดพื้น เจือทอด ทอดแล้วเดี๋ยว อีกบ่น้ำ อยู่พอก่อน
เป็นหยัง เอาตะปูได้ลงมาใส่ถังครับ
หือ เป็นหยัง
เอาตะปูลงมาใส่ถัง จะใส่ถัง
เอาลงมาแล้ว เพื่อเอาตัวนั้นลงมา อันนี้ง่ายที่สุดแล้ว เนี่ยแหละ เปิดน้ำใส่ถังไว้ก่อน ง่ายสุดแล้ว ง่ายสุดแล้ว ร่วมด้วยช่วยกัน ด่วนนะ สับแฮงนะ
มึงเอาอันนั้นไปนั่น เดี๋ยวมันสิหลุด นั่นแหละ อันนั้นแล้วยังวะ เอาตะปูไปค่อยจอกๆ ออกนะ มันสิหลุด
โอ้โห นี่คักปานหยังเลยบัดนี้ โอ้ ตาย โอ้ย เดี๋ยวตำกันนะ <laughs> อ๋อ กำลังจะได้ที่แล้ว กำลังจะได้ที่แล้ว 80 กว่าไร่ <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกอึดใจเดียว แต่เวลาฉาบนะหมดไวๆ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ้วน ใกล้แล้ว ลุยเข้าไป นี่แหละ วิถีคนใช้แรงงานเด้อพี่น้อง นี่แหละ
ใช้เงินนะ
เออ บัดใช้เงินง่ายๆ เมื่อปีใหม่เมื่อกี้นี่จักหมดจักน็อต <laughs> ลูกพี่ก็ดี ค่าใช้จ่ายหมดเกือบแสน ลูกพี่ก็ดี โอ้ย หนักหน่วงหนา เสียงศิลาหาบนุ่นคือมันเอา <laughs> นี่แหละบัดใช้เงิน บัดเวลาคนปูนแงกๆ แล้ว โอ้ย เมื่อย คิดพ้อตอนจกเงินออกจากกระเป๋าเด้บ่
ม่วนคือเก่า
ม่วนคือเก่า เอาเต้นนำ เต้นนำสา เต้น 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 เอาเต้นเนาะ เต้นนะ เอาเต้นนะกว่า
บอกให้มันเต้น มัน
เต้น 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 โอ้ย แสดงว่าข้าเจ้าว่าทำงานแบบบ่มีสีสันนะ มันต้องเต้นพร้อม เอ้ย เนี่ย เขาเจ้าบ่ได้ย้านหยังกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเจ้าผสมปูน อย่าไปคิดว่าญาติที่ย้านหยังกันเด้อนี่ <laughs> ผสมปูน ผสมปูนอันนี้ เดี๋ยวสักพักก็ได้ขึ้นปูนแล้วนะ เดี๋ยวฝั่งทางพุ้นก็เริ่มแล้วผม เปียกซุ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ มึงแน่ผม